ทำอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ ฉันจะดูให้แน่ใจว่าเธอกลับบ้านจริงๆหรือเปล่า
นี่ฉันมาถึงที่นี่แล้วฉันคงไม่ถอกลับไปที่งานอีกหรอก
ไอ้คนแผนสูงอย่างเธอเนี่ย ใครจะไปรู้
ฉันไม่ได้แผนสูง แต่คุณคิดต่ำเอง
นี่เธอ กล้าว่าฉัน
ฉันไม่ได้ว่า ฉันพูดความจริง อยากให้ฉันพูดความจริงมากกว่านี้ไหม คุณเป็นคนที่ทุเรศที่สุด ปากบอกว่าเกลียดพ่อ แต่ก็กลัวคนมาแย่งมรดก แย่
เดี๋ยว เอาไลน์เธอมา ถึงบ้านแล้ววิดีโอคอลหาฉันด้วย เฮ้ย เฮ้ย เธอ นี่เธอ อยากได้เงินมากถึงขนาดขโมยมือถือฉันเลยเหรอ
อยากได้คืนใช่ไหม
ก็ใช่เนี่ยสิจะถามทำไมเนี่ย
แสดงว่ามันสำคัญกับคุณมากใช่ไหม
นี่ขอโทษนะเลิกพูดไม่รู้เรื่องสักทีได้ไหมคืนมือถือฉันมา
ฉันถามว่ามันสำคัญกับคุณมากใช่ไหม
ก็ใช่เนี่ยสินั่นมือถือฉันนะ
งั้นก็ตามไปเอาคืนในน้ำเลยแล้วกัน
นี่ทำบ้าอะไรของเธอเนี่ย
ที่คุณยังโยนสร้อยฉันทิ้งเลย ฉันโยนมือถือคุณบ้างเราจะได้หายกันไง
คือ
มือถือมันยังหาซื้อใหม่ได้ แต่สร้อยเส้นนั้น มันหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว สร้อยเส้นนั้นมันเป็นสิ่งเดียวที่แม่ฉันทิ้งไว้ให้ แม่ที่ฉันจำหน้าไม่ได้ จนกระทั่งคุณ
คือฉัน แล้วเมื่อกี้นี่คือ
ก้อนหิน ฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่า ของใครใครก็รัก คุณไม่มีสิทธิ์ไปทำอะไรแบบนี้กับใครทั้งนั้น เพราะของชิ้นนั้น มันอาจจะมีชิ้นเดียวในโลก ที่หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว
BugabooInter